สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำ อุปกรณ์ สำหรับทำระบบน้ำหยดรดต้นไม้นะครับ ที่ผมทำจาก วัสดุเหลือใช้นะครับ ก็จะมีนี่นะครับ เป็นถังน้ำมัน ประมาณ 18 ลิตรนะครับ อันนี้ไม่ได้โฆษณาให้เขานะครับ แล้วก็นำมาเจาะรูครับนี่ เจาะรูด้วยสว่าน 1 หุนครับ แล้วก็ใช้ตัวนี้ ตัวต่อข้อต่อของ ระบบน้ำหยดนะครับ เสียบเข้าไปแล้วก็ลากสายมานะครับ นี่ แล้วก็ต่อกับเจ้าตัวหัวน้ำหยดตัวนี้นะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้มันสามารถปรับระดับได้หลายระดับนะครับนี่ครับ จะให้แรงก็ได้นะครับ หรือจะให้เบาก็ได้ครับ นี่ครับ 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 อันนี้เรากำลังให้ปุ๋ยอยู่นะครับ เป็นปุ๋ยหมักนะครับ